Hello everyone, how are you? I'm Teacher Shi. I'm English teacher. I'm very well. What's about you? It's nice to see you again. Okay, today we are going to learn about grammar, verb to be. Do you know about verb to be? Are you ready? Here we go. English for everyone. Grammar, verb to be. Verb to be เด็กๆได้ยินบ่อยมากเลย เด็กๆคุ้นไหมครับว่า verb to be มันคืออะไร มีตัวอะไรบ้าง อ่า นี่ไง verb to be เด็กๆจำไว้เลย ถ้าพูดถึง verb to be จะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันก็คือ is am are ทีนี้เรามาดูว่ามันจะใช้อย่างไร ไปดูพร้อมกันเลย Verb to be คือคำกริยาที่ใช้แสดงสถานะ มีความหมายว่าเป็น อยู่ คือ ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ตัวหลักๆเลย คือ is am are ทั้ง สาม ตัวนี้ความหมายเดียวกันเลย ไม่ว่าจะเป็น เป็น อยู่ คือ นะครับ is am are ต่อไป ทั้ง is am are ความหมายเดียวกันนะครับ เราจะกล่าวถึงสถานการณ์ปัจจุบัน หรือที่เราเรียกกันว่า present tense นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดูว่า is am are ใช้อย่างไร เราต้องไปทำความรู้จักกับประธานของประโยค เด็กๆจำได้ไหมประธานของประโยคได้แก่ตัวอะไรบ้าง ไปชมพร้อมกันเลย Subject ประธานในที่นี้ได้แก่ he she it I you we they he she it ก็คือคำนามเอกพจน์ he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it มัน เป็นคำนามเอกพจน์ หมายถึง คนเดียวสิ่งเดียวอันเดียว I ฉัน ต่อไป you we they นะครับ คำนามพหูพจน์ you คุณ we พวกเรา they เขาทั้งหลาย ตัวนี้จะใช้ หลายสิ่งหลายอันนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าประธานคำนามเอกพจน์ he she it เราจะใช้กับ verb to be ได้แก่ is นั่นเอง ส่วน I เราจะใช้คู่กับ am you we they เราใช้คู่กับ are จำไว้เลยนะครับ he she it ใช้คู่กับ is I คู่กับ am you we they คู่กับ are โอเค เรามาดูโครงสร้างในการใช้ is am are ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็ดูรูปประโยคด้วยว่าใช้อย่างไร หนึ่ง is ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ เช่น ดูตัวอย่างนะครับ Look at the sentence. He is a doctor. She is a teacher. It is a dog. One more time. He is a doctor. She is a teacher. It is a dog. อีกครั้งนะครับ He is a doctor. เขาเป็นคุณหมอ She is a teacher. เธอเป็นคุณครู It is a dog. มันคือสุนัข เด็กๆสังเกตตรงเส้นใต้สีแดงนะครับ เห็นไหมครับว่า he คู่กับ is she คู่กับ is it is นะครับ สอง am ใช้ได้กับ I ตัวเดียวเท่านั้น เช่น I am a student. I am a teacher. อีกครั้งนะครับ I am a student. I am a teacher. ฉันเป็นนักเรียน ฉันเป็นคุณครู สังเกตเส้นใต้สีแดงนะครับ I คู่กับ am สาม Are ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ เช่น You are teacher. We are friends. They are pencils. One more time อีกครั้งนะครับ You are teacher. We are friends. They are pencils. คุณคือคุณครู พวกเราเป็นเพื่อนกัน พวกมันคือดินสอ เด็กๆสังเกตตรงเส้นใต้สีแดงนะครับ ประธานก็คือ you we และ they แล้วก็ตามด้วยคำกริยาคืออะไรครับ are นั่นเอง เราลองมาทบทวนในเนื้อหาบทกับบทเพลง is am are มาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
I ต้องใช้กับ am You ต้องใช้กับ are We ต้องใช้กับ are They ก็ต้องใช้กับ are I am You are We are They are. He ต้องใช้กับ is She ต้องใช้กับ is It ต้องใช้กับ is He she it ต้องใช้กับ is He is She is It is. Ba-da-ba-da-ba, I am, you are, we are, they are. He is, she is, it is. Ba-da-ba-da, I am, you are, we are, they are. He is, she is, it is. I ต้องใช้กับ am You ต้องใช้กับ are We ต้องใช้กับ are They ก็ต้องใช้กับ are I am You are We are They are. He ต้องใช้กับ is She ต้องใช้กับ is It ต้องใช้กับ is He she it ต้องใช้กับ is He is She is It is. Ba-da-ba-da-ba, I am, you are, we are, they are. He is, she is, it is. Ba-da-ba-da, Is, am, are.
อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าเด็กๆสนใจหรืออยากทบทวนคลิปเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณนะครับจากคลิปดีๆนี้ เด็กๆสามารถเข้าไปตามที่อยู่ที่เซอร์ลงไว้ให้นี้นะครับ มาทบทวนกันอีกครั้ง He she it ใช้กับอะไรเอ่ย Is I ใช้กับ am you we they ใช้กับ are นะครับ เราลองมาทำแบบทดสอบไปพร้อมๆกันเลย มีทั้งหมดด้วยกัน ห้า ข้อ จงเติม is am are ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง มาดูไปพร้อมๆกัน โอเค look at number one I blank blank ก็คือช่องว่างให้เด็กๆเติม เด็กๆคิดไปด้วยนะครับ I blank a girl. Number two, he blank a boy. Number three, she blank a teacher. Number four, they blank students. Number five, you blank a doctor. อ่า มาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลย ข้อที่หนึ่ง I a girl ตอบอะไรครับ Am. I am a girl. Number two, he a boy. The answer is he is a boy. Number three, she a teacher. The answer is she is a teacher. Number four, they students. The answer, they are students. Number five, you a doctor. You are a doctor. เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าเด็กๆ สนใจในคลิปวิดีโอนี้สามารถดูทบทวนย้อนหลังได้เรื่อยๆ ดูซ้ำบ่อยๆ นะครับ หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้แล้ว Teacher มีแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้ในการใช้ is am are นะครับ โดยอยู่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้ จบกลับไปแล้วเรื่อง is am are หวังว่าเด็กๆคงจะทำความเข้าใจ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ is am are ให้ถูกต้องนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ Time to say goodbye. Bye.